แรกทีเดียวนะครับ เรื่องของ ปัญหาดวงตา
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะดูแลที่ปลายเหตุ
ครับ
นะฮะแล้วก็ไม่มีใครเคยคิด ว่าถ้าหากว่ามันเกิดขึ้นจากความเสื่อม ของร่างกายของเรา
ของ อ่าฮะ
ถ้ามันเกิดจากความเสื่อมของร่างกายเรา มันจะต้องเกี่ยวเนื่องของกับระบบภูมิคุ้มกันของเรา
อืม
นะครับ เราเองเราทำผลิตภัณฑ์เพื่อจะสร้างภูมิคุ้มกัน หรือปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลมาเป็นเวลาหลายปีนะครับ จนกระทั่งเมื่อปีที่แล้ว พอศึกษาเข้าไปแล้วก็พบว่าคนที่มีปัญหาหนักๆจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยชนิดเปียกเนี่ยเขาบอดแน่ๆ
ครับ
ในความรู้สึกของผมก็คือว่า เอ๊ะ ทำยังไงเราถึงจะช่วยเขาได้ นะด้วยวิสัยของนักวิทยาศาสตร์
อืม
พอเจาะลึกเข้าไปว่าโอ้มันมีสารตัวหนึ่งนะ ที่ เขาจะต้องใช้ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาจอประสาทตาเสื่อมชนิดเปียก ไม่ทำให้เกิดตาบอดได้
อืม
ก็เลยเริ่มมีการศึกษาแล้วก็เลยเจาะลึกเข้าไปเรื่อยๆ ก็ได้ความรู้ขึ้นมาว่า ความเสื่อมของตาเนี่ยอาการวุ้นตาเสื่อมต้อกระจกต้อหินอะไรทั้งหลายแหล่ที่เราพูดถึง
ครับ
มันเกิดขึ้นจากการที่ร่างกายของเรามีเม็ดเลือดขาวหลั่งสารที่ทำให้เกิดอาการเสื่อมมากเกินไป
อืม
นะฮะแล้วเราก็ทำงานเรื่องของการปรับภูมิคุ้มกันให้เม็ดเลือดขาวหลั่งสารให้มันน้อยลง
ครับ
มากขึ้นมาตั้ง 7-8 ปีแล้ว เราก็เชื่อว่าเราน่าจะพัฒนาผลิตภัณฑ์เหล่านี้เพื่อจะดูแลผู้ป่วยหรือผู้ที่ต้องการรักษาดวงตาขึ้นมาได้
อื
ความคิดนั้นเกิดเมื่อไตรมาส
ม
1 ปีที่แล้ว
ครับ
แล้วผมก็ประกาศว่า ภายใน2ไตรมาส
อืม
เราจะมีผลิตภัณฑ์นี้ออกมา
นั่นสิตอนแรกผมก็สงสัยอาจารย์อาจารย์เดินมาบอกคุณต้นโอ้โหเดี๋ยวมันจะมี
นะ
งานวิจัยอะไรที่เกี่ยวกับดวงผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรเอออาจารย์นะโอเคเออเออนะปรับภูมิคุ้มกันนะเออโอเคเรื่องดวงตาคือเรายังคิดว่าเราหนุ่มนะฮะ
ครับ
แต่พอไปเจอ
แล้วก็
ผู้สูงอายุหลายท่านมีปัญหาเรื่องตาแล้วอาจารย์นะเรื่องการรักษาเนี่ยอย่างจอประสาทตาชนิด ที่เสื่อมชนิดเปียกเนี่ย
ครับ
เห็นบอกว่าคุณหมอทั่วไปก็ยังไม่มีการรักษาด้วยการใช้ยาหรือว่ารักษา
เขามีการเจาะเข้าไปในดวงตาฉีดสารเรียกว่า anti TNF
ครับ
หรือ anti VEGF
อืม
ฉีดเข้าไปในดวงตาเพื่อป้องกันไม่ให้ตาบอด จากจอประสาทตาเสื่อมไม่ให้เลือดไหลออกมาจากเส้นเลือดที่จอประสาทตา
นี่คือวิธีการรักษาในปัจจุบันนี้
วิธีการรักษาในปัจจุบันนี้ก่อนหน้านั้นก็ใช้วิธีเลเซอร์
คือพูดง่ายๆผ่าตัดดวงตา
ไม่ได้ผ่าตัด
ผมใช้คำว่า อ๋อฉีดยาเข้าไปในตาเลย
ฉีด เจาะเข้าไปในดวงตาเลยเข็มฉีดเข้าไปเลย
อ๋ออ่า
แล้วก็เจาะจอตา ครับ
อันนี้แค่ต้อลมแค่ฟังก็เสียวแล้วฮะ
ก็ เดือนหนึ่งก็ไปครั้งหนึ่ง2 เดือนครั้งหนึ่งก็ประมาณ 60,000 ขึ้น แล้วก็ทำอยู่เรื่อยๆช่วงต้นก็จะดีขึ้นพอปลายๆมันก็จะเป็นอีก
ก็คือต้องไปทำอยู่เรื่อยๆด้วย แล้วไม่ใช่ว่าหายใช่ไหม
นะครับเราก็มีความรู้สึกว่า มันทรมานนะวิธีการอย่างเนี้ย แล้วก็มีงานวิจัยเขาก็ค้นพบว่า นอกจากใช้ยาที่ผมพูดเนี่ย
อืม
เขายังสามารถใช้สารตัวหนึ่งซึ่งอยู่ในระบบภูมิคุ้มกันเรียกว่า interleukin 18 interleukin 18เนี่ยนะครับ
อืม
ฉีดเข้าไปในดวงตา
อีกเหมือนกัน
อีกเหมือนกันก็ทำหน้าที่คล้ายๆกันได้
ว้า
แต่มันก็ยังฉีดอยู่ แต่เมื่อเมษาปี 2014 ก็มีข่าวออกมาใน Fox News
ครับ
นะครับ Fox News ว่าเขาประสบความสำเร็จในการทำ interleukin 18 เนี่ยให้ฉีดเข้าเส้น นะฮะ
แต่ไปออกผล
ไปออกผลที่ดวงตาได้
อืมก็ยังต้องฉีดอีกเหมือนกันนะ
ครับแต่มันเป็นวิทยาการที่ยิ่งใหญ่มากนะ
ครับครับ
จากการที่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องการฉีดเข้าตาขณะแค่ฉีดเข้าเส้น แล้วก็ให้มันมี
อืม
interleukin 18 เข้ามาในเลือด
อย่างนี้ Fox News 2ของปี 2016
2014
2016 ต้องลงชื่อพิเชษฐ์วิริยะจิตราใช่ไหม
อันนั้นก็
<laughs> ของเขายังฉีดเข้าตัวเพื่อไปที่ดวงตาแต่ของเราเนี่ยรับประทานแคปซูลแล้วมีผลที่ดวงตาจริงไหมฮะ
คือถ้า ครับ
อ่า
คือต้องอย่างนี้ครับแคปซูลเนี่ยยังไม่ได้ระงับอาการตาบอดจากจอประสาทตาเสื่อมชนิดเปียก
ครับ
มันชะลออาการไม่ให้ถึงจุดนั้น
อืม
แต่มีผลิตภัณฑ์ที่ระงับได้เลย
ครับ
นะฮะก็คือ น้ำ APCO Essence
อืม
นะซึ่งทำจากน้ำมังคุด
โอ้โหเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น
นะครับ
APCO Essence
เราก็มีการพิสูจน์ ว่าใช้วันละ1ซอง300 ml ต่อวัน
ครับ
วันที่15ก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูนะครับเจาะเลือดออกมาดูแล้วก็พบว่าระหว่างคนที่กินน้ำมังคุด
300 ml
300 ml กับคนที่กิน
ก็คือ 1ซองนะฮะ
ครับกับคนที่กินน้ำปกติ คนที่กินน้ำมังคุดของเรา จะมี interleukin 18 ที่ใช้เป็นยาฉีดนี่นะครับ
ครับ
เพิ่มขึ้นในกระแสเลือด 50%
โอ้โห
หมายความไงครับ ถ้ามีปัญหา ไปฉีดเข้าตาฉีดเข้าเส้นไหม
ฉีด ไม่ฉีดนะฮะ
หรือว่ากินน้ำมังคุดแค่นั้น
อ่า
น้ำมังคุดนี่ต้องปรับปรุงอย่างดีนะครับ
ครับ
ต้องเป็นการวิธีที่เราผลิตเพื่อให้มีสรรพคุณมีสารที่ออกฤทธิ์ทุกๆครั้งเท่ากันหมดนะครับแล้วก็ไม่ให้โทษต่อร่างกายด้วย
อืม ครับอ่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนั้นเป็นจุดที่ทำให้เราประกาศว่า เดือนไตรมาส 3 ของปีที่แล้ว
ครับ
เราจะมีผลิตภัณฑ์สำหรับดวงตาออกมา
อืม
อันนั้นเป็นงานที่เราเริ่มศึกษาเมื่อไตรมาส 1
ครับ
พอวันที่ 15 สิงหา งานวิจัยของเราเสร็จเราประกาศออกผลิตภัณฑ์สำหรับดวงตาทันที
อืม
ก็ใช้เวลาคนเขาบอกว่าทำไมน้อยใช้เวลาน้อย 6 เดือนนะ แต่ถามว่าไอ้เวลาที่ศึกษาก่อนหน้านี้เรื่องปูพื้นมามันเป็นหลายสิบปี
เป็นหลายสิบปีนะฮะเออ
นะครับ โอเค
อันนั้นอาจจะเป็นคำตอบ
เพราะฉะนั้นจากตรงนั้นมาเราก็เลยเชื่อว่าการสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลนะฮะเราสามารถที่จะดูแลสุขภาพของดวงตาได้ทุกอาการ
ครับ
ได้ทุกอาการยกเว้นอุบัติเหตุ
<laughs> หรือสารเคมี
ยกเว้นว่าไปโดนอะไรเนี่ยคนขับรถที่มันผ่านต่อยแบบนายตำรวจ
ตรงนั้น
อย่างนั้นช่วยไม่ได้นะครับ
อันนั้นเป็นอุบัติเหตุจริงๆนะ
โอเคครับกลับมาเรื่องที่เราพูดกันวันนี้
อ่ะ ครับ
อาการตาพร่าตาสู้แสงไม่ได้แล้วก็ต้อลมนะครับสาเหตุครับ
อืม
ตาแห้งนี่ครับ เป็นภาวะที่น้ำตาที่บริเวณผิวเนื้อเยื่อตาของมีไม่เพียงพอนะครับที่จะหล่อลื่นนะฮะจึงทำให้เกิดอาการระคายเคืองแสบตาตาแห้งนะครับเคืองตาไม่สบายตานะครับแล้วผลงานวิจัยก็พบว่าภาวะเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่ร่างกายมีการหลั่งสารก่อการอักเสบเพิ่มขึ้นในน้ำตา นะก็คือสารชุดนี้ครับ
อืม
interleukin 17 interleukin 6 interleukin 1 beta interleukin 10 interferon gamma และ TNF alpha ไม่ต้องไปสนใจมันนะฮะเอาเป็นว่านี่คือสารที่ร่างกายในเม็ดเลือดขาวหลั่งออกมาแล้วทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็เกิดภาวะเสื่อม
หลั่งออกมา
เมื่อเรารู้เช่นนี้แล้วเราก็มีผลิตภัณฑ์ที่เราสามารถจะปรับตรงเนี้ยให้มันสมดุลได้
อืม
ไอ้ช่วงนี้เอง นี่แหละคือความมั่นใจว่าเราจะออกผลิตภัณฑ์สำหรับดูแลผู้ป่วยตาแห้งผู้มีปัญหาตาแห้ง
ครับซึ่งเจ้าสาร3-4ตัวที่ว่าไปนี่ก็คือคล้ายๆกันกับที่เราศึกษามาเพราะมันเกี่ยวกับเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันนั่นเอง
ครับ ครับคล้ายๆกัน ครับ คราวนี้ ก็เรื่องตาต้อลมนะครับ
ต้อลมอย่างคุณภัสกร
หรือต้อเนื้อนะครับ
อืม
ก็เกิดการจากที่เกิดที่มีแสงแดดฝุ่นควันความร้อนนะฮะกระตุ้นให้มีการหลั่งสารอักเสบเพิ่มขึ้นนะเราจะมีการเคืองตาถ้าเรากระทบก็มีการหลั่งสารเหล่านี้ออกมา
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสารที่ interleukin 16 interleukin 6 ซึ่งเป็นทำให้เกิดการอักเสบนะครับก็ทำให้ความเสื่อมของเส้นใยคอลลาเจนในตานะครับทำให้เกิดอาการเคืองอักเสบนะครับแล้วก็มีเนื้อเยื่อต่อมาจะมีเนื้อเยื่อขุ่นขึ้นมาด้วย
ซึ่งมันจะเพิ่มไปเรื่อยๆ
ครับวิธีการถ้าเรารู้เช่นนี้ว่ามันเกิดขึ้นจาก interleukin 6คือสารภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ยมันหลั่งเยอะเกินไป
อืม
แล้วเราบังเอิญเรามีสูตรที่จะลดสารตัวนี้ได้อะนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็มั่นใจเหมือนกันต้อลมต้อเนื้อจัดการได้แน่นอน
ครับ
ครับต่อมาครับ เรามาดูเราก็เลยออกผลิตภัณฑ์ APCO Cap นะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราทำจากสารสกัดมังคุดบวกเข้ากับงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกสกัดสารที่ทำงานกับเม็ดเลือดขาวออกมาแล้วก็ผสมกันลักษณะเสริมประสิทธิภาพนะครับแล้วก็พิสูจน์ ทดสอบในอาสาสมัครนะครับให้กิน4แคปซูลต่อวันวันที่15ก็เจาะเม็ดเลือดขาวมาดูนะไอสารที่มีปัญหาครับ เนี่ยมันเปรียบเทียบกับคนที่กินแคปซูลแป้งแล้วมันลดลง
ลดลง
เพราะฉะนั้นสารที่มันหลั่งเยอะเกินไปทำให้มีปัญหาเมื่อใช้15วันมันลดลง
ครับ
แน่นอน
อาการมันต้องดีขึ้น
อาการมันดีขึ้นคราวนี้ผมไม่พอใจเลย นี่มันต้องรอ15วัน
อ่าฮะ
มันช้าไป
ครับคือถ้ากินวันละ4แคปซูลเนี่ยก็ต้อง45วัน
ครับผมก็เลยเอาสูตรเนี่ยมาปรับปรุงใหม่
ครับ
สกัดใหม่ทำให้กินไปปั๊บไม่ต้องรอ15วันละ 2-3 วันแสดงผลเลย
เห็นผลเลยอ๋อ
เห็นผลเลยเพราะฉะนั้นก็เป็นวิวัฒนาการที่เราพัฒนาจากสูตรหนึ่งซึ่งใช้สำหรับข้อเข่าเสื่อมให้มาเป็นสำหรับดวงตา ครับเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มีปัญหาทั้งเข่าและตา เราก็ใช้ สูตรนี้ได้
เพราะหลัก
หลักก็คือ
สาเหตุที่
แต่ตัวนี้มันออกฤทธิ์เร็วขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าสำหรับเต่า ตาและเข่าใช้ตัวนี้ก็จะได้ผลทั้งเต่าและขา
เอาตาและเข่านะอาจารย์ อย่าไปเต่า
โอเคเราดูแคปซูลนะครับ ก็ จากการทดสอบมันลด ที่แถวสีส้มเนี่ยนะครับสารที่มีปัญหา ลดไป 93% 10% ชัดเจนมาก
คือลดไอ้ตัวที่เป็นปัญหาลง
เพราะฉะนั้นจะเป็นไปไม่ได้เลย
ครับ
ที่อาการจะไม่ดีขึ้น
อันนี้สารพวกนี้ คุณหมอที่เกี่ยวกับดวงตาหรือว่าจักษุแพทย์รู้จักไหมฮะอาจารย์ อ้าวอาจารย์อย่ามาหันมองผมอย่างนี้สิ
ผมว่าท่านรู้จัก
ท่านรู้จัก
แต่เขาไม่เคยเอามาเอาหลักการมาใช้
คือเพราะว่า คือเราอาจจะอธิบายกันยากนิดนึง
ครับว่าวิธีการ คืออาจจะทราบแต่ว่าไม่รู้จะใช้วิธี
อธิบายอย่างไร
เอาสารมาได้อย่างไร ที่มันสะดวกและง่ายดาย
เพราะเวลาเราไปหาคุณหมอคุณหมอก็จะไม่บอกว่ามันมีสารนี่นี่นี่เพิ่มขึ้นหรอกเราถึงเจ็บ
เป็นยาของบริษัทโน้นบริษัทนี้มาก็ ลักษณะเป็นอย่างนั้น
โอเค
แล้วในส่วนของเราเราก็คือว่าเราต้องหาสิ่งที่เป็นธรรมชาติ
ครับ
แล้วก็สิ่งที่มีอยู่ในบ้านเรา แล้วก็วิธีที่ง่ายๆไม่เป็นพิษเป็นภัยปลอดภัย 100%
ไม่มีผลข้างเคียง
แล้วก็ทำอย่างไรถึงจะออกฤทธิ์แล้วก็ช่วยคนให้เร็วที่สุด
ครับ
ให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็ถูกที่สุด เพราะในหลักการในการทำงานของคณะนักวิจัยของเราต่างจากบริษัทยา
ทั่วๆไปครับ
บริษัทยาต้องทำอะไรก็ตามให้มันวิวิสมาหลาให้มันแพงๆ นะเพราะฉะนั้นไม่งั้นมันไม่คุ้ม
มันขายไม่ได้
ของเราต้องคิดถึงผู้บริโภคเป็นหนึ่ง
ครับ
นะ ภารกิจของผู้อื่นเป็นอันดับหนึ่ง
อืม
ภารกิจของเราเป็นอันดับสองเป็นพระราชดำรัส ของพระบิดา
ครับ
นะฮะเมื่อเราคิดอย่างนี้แน่นอนครับเราบรรลุเป้าหมายมากกว่าคนที่ทำงานในบริษัทยาใช่ไหมครับ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วก็เราก็เอาสิ่งที่ง่ายๆเนี่ยครับสกัดจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝักบัวนะฮะโอเคนี่คือแคปซูลที่ถนอมดวงตานะครับคราวนี้เราก็สามารถใช้2แคปซูล4แคปซูลถนอมดวงตาได้นี่ไปดูน้ำ
ครับ
Apple Essence ของเรา
ครับ
มันก็เป็นสิ่งที่ธรรมดาธรรมดาที่เราบีบขึ้นนะฮะ ใช้10วันเนี่ยมันมีสรรพคุณตรงนี้เกิดขึ้นแล้ว
โอ้โหกระตุ้นคอลลาเจนเนี่ยสิ
ผิวสวยหน้าใสขึ้นมาทันที
ยอมเลยฮะคุณผู้หญิงตามองไม่เห็นก็ได้ฮะ
ไม่สนใจแล้วเรื่องตาคราวนี้ผิวสวยหน้าใสใช้ได้
คือมองไม่เห็นฉันเอามือลูบคลำก็ฉันก็รู้สึกฮะ
โอเคทีนี้ก็มาดูนะฮะ อาการที่จะดีขึ้นมันต้องหลั่งสารที่มันเป็นปัญหาน้อยลง
ครับ
ก็เปรียบเทียบกับคนที่กินน้ำซึ่งเราแทนด้วยสีน้ำเงินนะครับแล้วเรามาดู
แท่งสีส้มๆของเรา
แท่งสีส้มคือคนที่ดื่มน้ำของเรา Apple Essence มันลดลงเพราะฉะนั้นปัญหาลดลง
ครับ
มันก็อาการก็ดีขึ้นใช่ไหมครับ
ใครที่มีปัญหาผิวหนังเหี่ยวย่นเนี่ย
แต่ลองดูมีตัวหนึ่งซึ่งมันเพิ่มขึ้น
<laughs> ครับ
คือ interleukin 18 interleukin 18 นะครับเพราะฉะนั้น
โอ้โหเนี่ย พระเอกของเราเลย
สรุปตรงนี้อีกทีว่าสีส้มคือสารที่ทำให้เกิดปัญหา
ครับ
ยกเว้นตัวหลังนะ interleukin 18 เมื่อใช้ Apple Essence แล้วมันลดลงไปหมด
อืม
เพราะฉะนั้นถนอมดวงตาไหม
แน่นอน
แน่นอนแต่ตัวที่ไม่ลดคือเพิ่มขึ้นมา interleukin เพิ่มขึ้นมา 50% เมื่อตะกี้นี้ผมบอกว่านักวิทยาศาสตร์เขาต้องใช้
ครับ ฉีด
interleukin 18 ฉีดเข้าไปในเส้นฉีดเข้าไปในดวงตา ถ้าเราสามารถเพิ่มขึ้นไปในเลือดได้โดยการกินน้ำ Apple Essence หรือน้ำพุด
Apple
ในเวลา 15 วันเพิ่มขึ้นมา 50% ในกระแสเลือด
ก็ถ้าอยากให้100ก็30วันหรือเปล่าอาจารย์
ไม่ถึงไม่เป็นไปไม่ได้ 50 ก็ 50% ตรงนั้นแล้วมันปลอดภัยไหมครับ
ผมถามความรู้
ครับ
ถ้าฉีด interleukin 18 อาจารย์บอกว่า3วัน4วันต้องฉีดทีใช่ไหม
Interleukin 18 นี่ยังไม่แน่ใจแต่ว่า anti-VEGF เนี่ยฉีดทุกเดือน
ยังไม่แน่ใจ ฉีดทุกเดือนค่าใช้จ่ายตกเฉลี่ยเอาเดือนละ
ครับ 60,000
60,000
60,000 บางทีก็อาจจะถึง 2 เดือน
กินน้ำ Apple Essence
ก็ถุงละ100 กว่าบาท
ไม่ถึง1 ใน 10อ่ะโอ้โห
200 บาทนะครับก็ประมาณ
แล้วไม่มีผลข้างเคียงด้วยไม่เจ็บตัวด้วย
ครับ นะ ครับโอเคนะครับ
ได้ผิวสวยหน้าใสอีกต่างหาก
ใช่
อันนี้หลายคนชอบ
ทีนี้ก็กลับมาถึง งานเดิม ที่ นักวิจัย
ที่เราพูดกัน
ที่ดับลินในไอร์แลนด์ที่เขาบอกว่าเขาพัฒนา interleukin 18 เข้ามาแล้วนะตอนนี้ไม่ฉีดเข้าตาแล้วฉีดเข้าเส้น
ครับ
แต่มันก็ยังแพงอยู่นะครับรับประกันได้ว่าเป็นแสน
อืม
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ออกจำหน่าย อยู่ในระหว่างการรอออกจำหน่าย
อืม
พอของเรามีข้อมูลอย่างนี้บริษัทนี้ก็จะยิงผมหรือเปล่าเนี่ย
เห็นก็ว่าจะมาซื้อหุ้น APCO เหรออาจารย์
ขอฟังเสียงหน่อยครับแจ็ค เสียงมีไหมครับ
อ๋อไม่มีเสียงฮะอ่า
ไม่มีเสียงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดื่ม APCO Essence แล้วเพิ่ม interleukin 18 เข้าไป จะสะดวกและปลอดภัยประหยัดกว่าไหม
เออ
เพราะฉะนั้นเลือกเอาครับ ฉีด interleukin 18 เข้าเส้น หรือกินน้ำมังคุดครับ ผิวสวยหน้าใสอีกต่างหากใช่ไหม ล้มยางปลูกมังคุดได้เลยตอนนี้ นะ
เอาจริงเหรออาจารย์
อันนี้
ปลูกแซมได้ไหมปลูกแซมกันไปก่อนแล้วกันนะ
ครับ แต่สิ่งที่ผมต้องเตือนก็คือว่าที่คุณต้นพูดมาตลอดว่าเราทำงานกับเม็ดเลือดขาวนะ
ครับ
ซึ่งเป็นกองทัพที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็ค่อนข้างจะอ่อนไหว ไปขยับเขยื้อนยังไงต้องระมัดระวังว่า ต้องเอาใจมันเหมือนกันนะเพราะเม็ดเลือดขาวงอนเก่งเหมือนกันนะอาจจะไม่ทำตาม
อืม ขี้งอนเนี่ย
ไม่ทำตามที่เราต้องการเลย ถ้าหากว่าเรามีอะไรอย่างอื่นเข้าไปทำให้วุ่นวาย
ครับ
ข้อมูลที่เราให้มาตรงนี้ก็คือพิสูจน์ชัดๆ พิสูจน์จริงๆ เรากินเวลา 15 วัน วันละ4แคปซูลมันต้องได้อย่างนี้
อืม
ทุกคนจะต้องตอบรับอย่างนี้ แต่ถ้าอีกกลุ่มหนึ่งกินอย่างอื่นเข้าไปด้วย
ถ้า
มันไปทำงานกับเม็ดเลือดขาวเหมือนกัน ทำอย่างไรเราไม่รู้
คือเราไม่ได้บอกว่าอาหารเสริมหรือว่าสมุนไพรอื่นๆไม่ดีแต่ไม่ควรใช้ร่วมกัน
ใช่ครับแต่ ครับ เราก็จะบอกเขาอย่างนั้นนะ ถ้าหากว่าคุณใช้ผลิตภัณฑ์อื่นแล้ว ดีแล้ว ขอแสดงความยินดี อย่าใช้ของเรา
ครับ
เพราะของเราอาจจะทำให้เขาเสียได้
หรือน้ำมังคุดของเรานะครับพอทานน้ำมังคุดของเราดีโอ๊ยไม่เอาละไปเปลี่ยนใช้ยี่ห้ออื่น
ครับ หรือใช้ที่
ผลอาจจะไม่เหมือนกัน
หรือใช้ของเราแล้วจะใช้อย่างอื่นเข้ามาด้วย
อืม
ใช้เดิมของเดิมดีใช้ต่อไป อย่าใช้ของเรา
ครับ
นะเพราะเราอาจจะทำให้เขาเสีย แต่ถ้าใช้ของเรา ก็ขอความยุติธรรม อย่าใช้ของคนอื่น เพราะไม่อย่างนั้นมันอาจจะไม่ได้ผลตามที่เราต้องการ นะครับ นี่คือสิ่งที่เราขอร้องคนที่ต้องการที่จะดูแลสุขภาพด้วยผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ
อ่ะ อ่ะ